วันนี้เราจะมาเล่น Jockey ขี่ไก่กัน วันนี้เราใช้ skin พ่อเล่นนะ ฮ่าฮ่าฮ่า มาเลย เบคอน อ้างก่อนนะ ตอนที่ฉันเล่นตอนนั้นน่ะเธอทำฉันตกไปหลายรอบเลยนะ ครั้งนี้ฉันจะเป็นคนไก่เอง เพื่อนเป็นไก่ไม่เป็นไร นี่แหละ กำลังรอคู่เพื่อนหนูมีแล้วไง ปัจจุบันเรียบร้อย เดินไปสิเพื่อนฉันอย่ามัวแต่กระโดด <laughs> เพื่อนเราร้องได้ กระโดดเพื่อลงจอด โอเคอย่าพาฉันตายนะเพื่อน ต้องรอเพื่อนพาเดินไปเราแค่นั่งเฉยๆ เอาฉันลงไปอย่ากระโดด ฉันจะไปไง สะดวกแค่ไหน เปิดหีบ อุ้ยบล็อกบล็อก จูแวบ ว้ายตกขอโทษที โอ้ยตกต้องเริ่มใหม่เลยไม่เป็นไร เราซ่อมสะพานเป็นละรู้ละซ่อมสะพาน อ่ะ เราเป็นนี่ ฉันขอเป็นไก่บ้างนะฉันพาเพื่อนเดินเองว้า ไปแล้วก็ต้องเอาไปไหน ไก่หนีกลับมารับก็ได้ มาเลย ขึ้นมาเลยจ้าน้องไก่สุดที่รัก จิ๊บจิ๊บ น้องไก่สุดที่รักพร้อมแล้ว เปิดนี้เปิดอันนี้ ลงสิ ลงเป็นไม่ใช่เหรอ ก็รอแต่ให้ฉันต่อคนเดียวเลย เพื่อฉันเก่งที่สุดในโลกแล้ว ไหวไหมเนี่ยเพื่อน โจยังไม่ถึงไหนเลย เพื่อนเรานี่ต่อบล็อกไม่เป็นเลย เดี๋ยวฉันเป็นคนนี้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวกับเพื่อน อย่ากระตุกสิ ปัจจุบันเรียบร้อย ฉันเป็นคนนี้เดินสิอย่ามัวแต่กระโดด เดี๋ยวคราวนี้ฉันต่อบล็อกแบบขั้นเทพไปดูเลย คอยดู โจยังคงอยู่ที่เดิมนะ ปล่อยฉัน ได้บล็อกเรียบร้อย ชึบ เย้ยคุณอย่าเพิ่งกระโดด พาฉันกระโดด เย้ยโอเค ไปเลย ไปเลยเพื่อนรัก ไปสิ ตีหน่อย กระโดด มาให้ฉันปีนบันได ไก่ปีนบันไดไม่ได้นะน้อง น้องไก่ลงไปแล้วแล้วจ้า น้องไก่อย่ามัวแต่กระโดดนั้นสิหันไปดูพื้นด้วย ขึ้นมาเลยน้องไก่ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าตกอย่าตก กระป๊อกกระป๊อกขึ้นมาแล้วนะกระป๊อกกระป๊อก หาพี่ขี่หน่อย ไม่ต้องไปไหนละ จะไหวไหมเนี่ย ค่อยๆเดินนะ ไปเลย แค่ไม่ได้ทำอะไรเลยใช้แค่เพื่อน ว้ายตก ไก่ย่างไก่ย่าง ไก่โดนย่างกระโดดขึ้นไปเซ่ ไปเลย อ่ะฉันไปเองก็ได้ เอา น้องไก่ไปไหนอ่ะ เอ้ยรอด้วยรอด้วยอ๋อ ว้ายว้ายว้ายมันตายได้ แล้วก็ไม่บอกแอะ <laughs> ตายมา5 ล้านรอบแล้วเป็นคน เดี๋ยวมันไก่ดีเป็นคน คู่ สรุปเบคอนคนไหนจะเข้าเนี่ยมีอยู่ 3-4 คน ไปเข้ากับคนอื่นเฉยเลย เห็นแล้วเข้ากับคนนี้ก็ได้ไม่แคร์ โอเคคราวนี้เราเป็นไก่นะเราจะพาเพื่อน <laughs> ไปตายครับผม ไปเลย เอา เว้น น้องไก่เบื่อแล้วอยากกระโดดออกไปออกไป ไก่หนักมากเลยนะเนี่ยนี่ไม่สมกับเป็น Jockey เปิดหีบ เปิดหีบแล้วมาสร้างเรื่องให้ฉัน มาขึ้นฉันเลย เอาไม่ต่อละ ปอกกระปอกมาแล้วก็กระปอกกระปอก อ่ะปล่อย กระปอกกระปอกเร็วๆหน่อยแซ่ ชีวิตการเป็นไก่ รอกระป๊อกแป๊บนึงนะ กระป๊อกกระโดดขึ้นไปเลย อย่าโดนทับผูกเกือบไปละไม่น่ารีบเลย กระป๊อกขึ้นมาแล้วครับรอแป๊บนึง กระป๊อกอย่าเพิ่งไปนะ เฮ้ไปไหนล่ะเจ้านาย ฉันจะพาเจ้านายไปตาย ไปแบบเร็ว จวบ โอ้ยต้นไม้มาบังตรงนี้เลย มองแทบไม่เห็นเลย กระป๋อกระโดดโอ้ย ช่วยด้วย มาแล้ว โชคดีนะ ฟัง พยายามกระโดดขึ้นจะขึ้นยังไงเนี่ย โอ้ก้อนหิน จวบโอ้ต้นไม้ ไปแบบ speedrun เกือบตายแล้วเชียว โดยเฉพาะเจ้านายเลย เจ้านายพาตาย ไม่ใช่เราละ เรียบร้อย กระป๊อกเกือบตก กระป๊อก กระป๊อกกระป๊อก ไปแล้ว เอ๊ะ รู้ละ แงนแงนเย็บปี อ่ะ กระโดดออกไป เดี๋ยวน้องไก่ไปเอง คู่นี้เป็นคู่ที่เก่ง ต่อสะพานมาให้ละ รอเจ้านายแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจ้านาย เอ้า เจ้านายตายเฉยเลย โถอุตส่าห์มาไกล วันนั้นนะ วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะ บุยบุย เจ้านายพาเราไปตายเฉยเลย บอกว่าพาเจ้านายไปตายเฉยเลย